สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาปล่อยปลานะคะทำบุญปล่อยปลาปล่อยตะพาบ จะได้มีสุขภาพแข็งแรง สะพานพระรามสี่
ปล่อยแล้วเหรอคะ ปล่อยตรงนี้น้ำมันจะไปตรงบันได
เอาเหรอเขาให้ปล่อยตรงนั้นเหรอคะเขาบอกว่าปล่อยตรงไหนก็ได้แถวเนี้ย
น้ำแล้วมันจะหงายท้องมันไหลปลาแล้วมันจะหงายท้อง
อันนี้มันไม่ขึ้นมานะพี่ อันนี้เราก็ปล่อยเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนโอ้โหอันนี้คือน้ำเยอะไหมคะเนี่ย
นี่ลงค่ะน้ำลงนี่ก็เปิดเขื่อนนะน้ำแรง น้ำลงค่ะ
เขาเปิดเขื่อนมาน้ำมันก็เลยแรงนะคะทุกคนน้ำไหลแรง
น้ำจะไหลแรง ยังค่ะตอนเย็นจะเยอะ
ตอนนี้น้ำลง ตอนนี้ now it low tide evening it high tide นี่เรือก็ข้ามฝั่งไปแล้วนะครับท่าน ฝั่งนู้นคือที่ไหนคะนะ ปล่อยปลาให้มีโชคมีลาภร่วมกันนะคะอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะทุกคนค่ะ น้ำไหลแรง เวอร์ โอ้มาแล้วฟ้า ฝนจะตกแล้ว